ครับ แต่เป็นเสื้อ Uniqlo นะ ผ้าดีเลย แล้วก็เอาไปทำเป็นมัดย้อม สีน่ารักก็น่าจะประมาณไซส์ L
กลางทะเล
มีกางเกงด้วยสำหรับใครที่ชอบไปทะเลนะครับ อันนี้เป็น free size 1ตัว
อืม
แล้วก็มีเสื้อ Burberry ตัวนี้ไซส์ XL นะครับ แขนยาว สีเทา และก็กางเกงนอนที่ใส่ออกไปข้างนอกได้ แต่มันที่จริงมันไม่ใช่กางเกงนอนนะแต่ผ้ามันเหมือนกางเกงนอน แต่ว่าน่ารักดี ผ้าเขาก็นุ่มๆ มีซับใน นี่ แล้วก็เสื้อยืดเกรฮาวอันนี้กันเคยโหใส่นานมาก ตอนดูดียังเป็นแบบไซส์เล็กอยู่เลย น่าจะประมาณไซส์ M ไซส์ S อะตัวเนี้ย เป็นสีขาวข้างหน้าเป็นผ้า แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบผ้าเหมือน C2 หน่อยๆ เป็นผ้าบางๆ ผ้าดีๆเป็นผ้า อธิบายผ้าไม่เป็นเนี่ยบางๆแบบนี้แต่ข้างหน้าไม่บางนะครับ ข้างหน้าหนา ก็มีเสื้อยืดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ครอสเป็นแบบว่าไหล่สามารถปลดได้ สีเขียวขี้มามา ขี้มามา ตัวใหญ่อยู่ อันนี้น่าจะไซส์ L
อืม
แล้วก็มีเหมือนกันเสื้อมัดย้อม แต่เป็นเสื้อ Uniqlo แต่ อันนี้ XXL เอามามัดย้อมสีน่ารักเลยหรือจะเก็บไว้ดี แต่ไม่เป็นไรขายแล้วกัน แล้วก็มีเสื้อยืดสีขาวของบีมนะครับ แขนยาวตัวนี้ มีกระเป๋าข้างหน้าของบีมนะ ผ้าดีผ้าหนา แล้วก็มีใครอยู่ออฟฟิศสามารถใส่ได้ เป็นแบบ jumper เป็นแบบไซส์ S ของ H&M แล้วก็มีเสื้อหนาว 2 อัน
ใครอยู่เมืองหนาว
เอ้ย อันนี้เป็นแบบเกฮาวเป็นนวม เป็นนวมนวมแบบเป็นทรงเสื้อเชิ้ตแต่ว่าเป็นเกฮาว อันนี้น่ารักดี แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ หนาวมาก ตัวนี้
คอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ขายเหมือนกัน หรือว่าใส่อยู่บ้านนั่งดูหนังก็ได้ โอเค นี่นะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะลงนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าอันนี้ด้วยน่ารักมากขนปุยๆทุกคนเคยน่าจะเห็นกันใช้อยู่ สีชมพู รอ CF กันได้เลยนะครับ อ๋อ และยังไม่หมด ยังมีกระเป๋าเป็นวินเทจนะครับ อันนี้ Prada วินเทจ นี่เต็มตา Prada สีแบบน้ำเงินเข้ม ก็คือจะมีใส่ตรงนี้ได้ ช่องนี้ได้ ก็คือใส่ได้2ช่อง 3ช่องมีซิปกลาง1 ซิปกลางใส่ได้เหมือนกันใส่ของได้เหมือนกันก็คือใส่ได้ทั้งหมด3ช่องนะครับสำหรับอันนี้สะพายก็เป็นสะพายข้างอย่างนี้ได้ สีน้ำเงิน นี่ เป็นของ Prada นะครับใครอยากได้ CF ถือว่าวินเทจก็ตามสภาพครับแต่ถือว่าสภาพดีมากๆแต่ว่าหูมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเวลาเราใช้มันก็จะ ย่นๆนิดนึงแต่ว่ามันก็ใช้ได้
งานของการใช้ อืม
โอเคครับใครอยากได้ก็รอไป CF กันเลยนะครับบ๊ายบาย